สวัสดีค่ะ Everything Jingle Bell ทุกท่าน วันนี้แอนนาซิมาแบ่งปันนะคะเราจะมาบอกเล่าว่า ใช้ครีมอะไรแต่ละวัน อืม บางคนก็อาจจะอยากจะรู้มันว่าคือ บางทีก็เราก็ไม่ได้ว่าเราหน้าดีหรอกนะ แต่ว่าเราแค่อยากมาเล่าให้ฟังนะคะแหละว่าให้ฟังเฉยๆ เผื่อว่า เผื่อว่าใครจะนำไปประยุกต์ใช้หรือว่าไปปรับใส่ในชีวิตประจำวันนะคะทุกคน ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าหนังหน้าของแอนนานี้นะคะ ใช้งานอย่างหนักหน่วง เนื่องจากหนึ่ง นอนดึก นอนดึกนะคะ บางมื้อก็นอนแจ้ง สอง บางวันก็ต้องออกแดดหนัก แล้วก็ตอนเย็นมาก็กินเหล้าต่อ นอนดึกพอได้กินเหล้าพร้อม แมน แล้วก็ตอนนี้นะคะ อายุก็ใกล้จะเลข <laughs> แล้วนะคะ ก็ เราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาใส่อีหยัง บอกเลยนะคะว่าไอ้นานี่เป็นคนที่อาบน้ำแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ คือไปหอดปุ๊บ เปิดฝักบัวโตเปียกปุ๊บ เออ สมมุติว่าเนี่ยก็มัดผมใช่ไหม สมมุติว่ามัดผม มัดผมเสร็จ ในวันที่ไม่สระผม มัดผมเสร็จก็ เอาฝักบัวนี่ล้างหน้า ชิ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 ล้างหน้าเสร็จแล้วปุ๊บ โฟมล้างหน้า ขัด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 ออกนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บก็ล้างออก ล้างออกเสร็จปุ๊บ ก็ น้ำโดนตัว น้ำโดนตัวเสร็จ ถูสบู่ ถูสบู่เช็ด ล้างสบู่ ล้างสบู่เสร็จก็คือออกมาเลย ใช่ ก็คือก่อนที่จะอาบน้ำก็คือจะแปรงฟันก่อนเลยทุกคน เออ ก็คือแปรงฟันก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้ว นี่คือขั้นตอนสำคัญ เมื่อก่อนนะเป็นคนที่ผิวดำ ดำแบบดำ ดำ เพื่อน เพื่อนมักเอิ้นอีแหล่สมัยตอนน้อยๆ อีหลี ดำแห้ง ดำจนบ่รู้สิว่าจั่งใด ก็เลยไปเจอครีมตัวหนึ่งตอน เอ่อ ครีมนี่เนี่ยคือ สมัยอยู่ปีหนึ่ง รับงานลำหนักมาก กลางเว็นกลางคืน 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 อย่างเสีย แต่มีช่วงหนึ่งที่เฮาเข้าผับ เราก็เลยได้รับงานนอกแค่กลางวัน เพราะงานกลางวันเฮารับงานอะไรคือหน้าพัง เราก็เลย เพื่อนก็เลยแนะนำให้ใช้ครีมนี่ ครีมเซเว่นนะคะทุกคน แอนนาใส่ครีมเซเว่นอย่างเดียวนะจะบอกให้ อันนี้กับอันนี้ อันนี้กับอันนี้ใช้อะไรก็ได้ อืม ใช้ทุกวัน ทา ทาโตก็ได้ อันนี้นะ สี่สิบเก้าบาท นี่ ก็เลยทำให้หน้ารอด รอดก็คือ รอดจากอาการไหม้เฉยๆนะทุกคน มันไม่ได้ ประเทศให้หน้าขาวใสหรือหน้ามันหรือว่าอันนั้น นี่ก็ดีอยู่ ก็คือมันทำให้ผิวแบบว่า เป็นแบบนี้ไหม อืม ชอบอยู่นะ มันทำให้ผิวเด็กอะ แล้วเวลาถัดมา ก็คือเข้ามาเรียนมหาลัย ก็รับงานหนักอีกเหมือนเดิม คือตอนมหาลัยเราก็เป็นสาวขึ้นแล้วแม่นบ่ล่ะ เราก็เริ่มอยากอายผู้บ่าวเด้อ หน้าสิมันแตกเขิบได้จั่งใดแม่นบ่ หมู่ก็เลยแนะนำครีมตัวนี้ค่ะ ครีมตัวนี้มีขายในเซเว่น แต่ว่าหาซื้อยากมาก มันไม่ได้มีทุกเซเว่นนะทุกคน แล้วก็มันหมดไว มันไม่ได้มีในทุกเซเว่น มันมีแค่บางเซเว่น นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ อยากบอกว่า อันเนี้ย ประทับใจที่สุด เป็นครีมที่ใช้มาตอนนี้ก็คือ ใส่มาสามปี ใช้ตลอดใช้ทุกวัน ถ้ารู้สึกว่าเซเว่นใกล้บ้านไม่มีก็จะซื้อตุนไว้ นี่มันจะมีเพลงต้นทะเลน้ำลึก ก็คือสรรพคุณของ อีโตนี่ก็คือ มันจะช่วยทำให้เราแบบว่า ถ้าสมมติว่าเรากินคอลลาเจนหรือว่าทาครีมอหย่างทับลงไปตอนนี้ มันจะดูดซึมได้ดีกว่า นี่แหละคือก็คือครีมที่ใช้ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าหาซื้อไม่ได้จริงๆ ถ้าหาซื้อบ่ได้อีหลี จะใส่ตัวนี้รอ จนกว่าจะหาซื้ออีซองเมื่อกี้ได้ ซึ่งตอนนี้น่ะ ตอนนี้น่ะ อีซองเนี้ยหมด แล้วก็อีซองนี้ก็หมด ก็เลย ใกล้เคียงที่สุดนะคะ อีซองตัวนี้เอาผสมกันแล้วก็ทา ส่วนปากทาวาสลินค่ะ แล้วก็ทุกอย่างซื้อในเซเว่นหมด ที่เก่ามานี้ก็คือราคา สามสิบเก้า เอ้ย สี่สิบเก้า บาททุกอัน แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้แต่งหน้าไปไหน ก็คือจะทาเป็นตัวนี้ เป็น เอ เอ เพราะจะให้หน้าใส ถ้าทาเป็น บี บี เลยอ่ะ มันจะหนาเกินไป มันโตน มันพอกวอก ก็ต้องทาเป็น เอ เอ สำหรับผู้ชายที่ ผู้ชายที่ผิวขาวก็ทาได้ แต่ว่าผู้ชายที่ผิวสองสีห้ามทาเด็ดขาด ขอร้อง ขอร้อง นี่ ปลอ ถ้าเป็นผู้ชายสิทาต้องเป็นผู้ชายที่มีแบบ เออ พื้นผิวเดิมที่ คือพ่อแม่พาขาวมาแต่เกิดอ่ะ เออ ทาได้ ถ้าผู้ชายผิวดำอยู่แล้ว ขอร้อง อย่าทา แนะนำให้ไปทา บี บี เบอร์สอง นะคะ หรือไม่ก็ครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บก็ได้ ตอนถ้าเป็นคนผิวเข้มอ่ะ ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะเธอ มันรอย อะไรอย่างนี้ เออ นี่แหละก็คือครีมที่ใช้ในทุกๆวัน แล้วก็ส่วนครีมทาโต <laughs> บอกตรงเลยว่าทาแน่บ่ทาแน่ อีหลี ตอนนี้น่ะ ชอบเภสัชตัวนี้มาก ทาดีแล้วก็หอม หอมแบบหอม หอม หอม หอมใส่น้ำหอมอ่ะ เออ เลิศ ส่วนครีมรองพื้น ตอนที่แต่งหน้าตอนกลางคืน ไปเจอตัวนี้มา ใช้ดี แต่ว่ามันแพงนิดนึง เป็นของเคาน์เตอร์แบรนด์นี่ ครีมรองพื้นของ Dior ตัวนี้ โอเค เพราะว่า มันไม่หนาเกินไป แล้วก็ใส่ระหว่างวันได้พร้อม ก็โอเค มัน มันแบบว่า มันไม่ได้แต่งหน้าแบบ แต่งหน้าแบบไม่ได้เอ้ย แต่งหน้า เออ อะไรแบบนี้ แต่ว่านี่ขั้นแบบว่า ยามมื้อเช้าไปตลาดไปยังซื้อนี่สิทาตัวนี้ แล้วก็ทาแป้งฝุ่นจบนะคะ แล้วก็ทาลิปมัน แล้วก็ทานี่ทับจบ นี่แหละคือ ที่ทาในทุกๆวัน เป็นคนที่ไม่ชอบทาครีม แต่ว่าทาหนาเพราะว่าหนาเทานะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วอีกสำคัญเมื่อกี้ อ้วน อ้วนก็เลย เปิดใจเสร็จตัวนี้ ตอนนี้กินไปแล้วสองกล่องนะคะ หอมเริ่มสริมรับ เพื่ออะไรกระถักมา มีขายนะคะ การดูแลตัวเองมันไม่ผิดนะคะ ทุกคนอย่าปล่อยให้ตัวเองเพะนะคะ จะบอกให้ อย่าปล่อยให้ตัวเองผู้ให้นะคะ ใช่ไหม
แม่
ไปแล้ว บ๊ายบาย